เป็นผ้าแบบเดียวกับที่นักปีนเขาเขาใช้กันนะคะ เขาจะใช้ผ้าแบบเกรดพรีเมียมเลยเนาะ แล้วก็เนี่ยชอบตรงนี้แหละ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการแม่แยมรีวิวค่ะ EP นี้นะคะแม่แยมจะมารีวิวเป้อุ้มเด็ก Ecleve นะคะ ซึ่งเป็นตัวช่วยสำคัญที่ช่วยผ่อนแรงคุณแม่เลย แล้วยิ่งบ้านไหนที่ชอบเดินทางออกไปข้างนอกเนี่ยช่วยผ่อนแรงได้ดีมากๆเลยนะคะ อย่างแม่แยมเนี่ยก็จะชอบออกไปข้างนอกไปทานข้าว ออกไปสถานที่ธรรมชาติไปต่างจังหวัดเนี้ยก็จะช่วยผ่อนแรงได้ดีทีเดียวเลยนะคะ แล้วก็ตอนเนี้ยวันเนี้ยแม่แยมจะออกไปทานข้าวข้างนอกกับครอบครัวนะคะ แล้วก็น้องภูผาอยู่ด้านหลัง นั่งอยู่ที่คาร์ซีทด้านหลังนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านเลยแล้วกันนะคะ แล้วตอนนี้นะคะแม่ยำก็อยู่ที่ร้านอาหารแล้วนะคะ กับน้องภูผาน้องภูผาค่ะ แต่ว่าจะให้นั่งไปกินไปแบบอุ้มอย่างนี้ก็ไม่ไหวเนาะเพราะว่าภูผาก็9 โลแล้วนะคะแล้วแม่ยำก็พกเป้อุ้มเด็กของ Ecleve มาด้วยนะ เดี๋ยวแม่ยำประกอบเป้อุ้มเด็กแป๊บนึงนะคะ
นี่นะคะเป้อุ้มเด็กของ Ecleve ค่ะแม่ยำชอบมากเลยนะคะ เพราะว่าสามารถปรับสายรอบเอวได้นะคะ คุณแม่บางท่านเนี่ยอาจจะผอมนะคะ ก็สามารถใช้นี้ได้หรือคุณพ่อที่แบบว่าหุ่นหมีเนี่ย อาจจะมีพุงหน่อยก็สามารถใช้ด้วยกันได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่สามารถใช้ด้วยกันได้เลย แล้วก็ตรงนี้นะคะเขาจะมีกระเป๋าให้ด้วย ไว้เก็บสัมภาระนะคะ และที่สำคัญเนี่ยสามารถปรับได้หลายสไตล์หลายแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเป้อุ้ม hip seat นะคะ แบบนี้ สามารถที่จะเปิดปิดตรงนี้ได้นะคะสำหรับ indoor outdoor นะคะ จะเป็นตะข่ายแบบนี้ระบายอากาศได้ดีเลยค่ะ นี่หรือว่าจะทำเป็น hip seat ก็ได้นะคะเนี่ยเวลาที่ให้นมลูกนะคะ ก็สามารถที่จะให้น้องนั่งบริเวณนี้ได้ แล้วก็แม่ยำชอบอย่างนี้นะเขาจะมีแบบเป็นซิลิโคนกันลื่นให้นะคะ ไม่ต้องกลัวเลยว่าน้องนั่งเนี่ยแล้วก็จะค่อยๆไถลแบบตกอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยค่ะ เป็นซิลิโคนให้เต็มพื้นที่เลย ที่แม่แอมสังเกตเห็นนะคะ บางที่เนี่ยเขาจะทำซิลิโคนให้แค่เฉพาะตรงกลางหรือว่าบริเวณรอบๆ แต่ว่าของ Ecleve เนี่ยค่ะ เป็นซิลิโคนเต็มพื้นที่แบบนี้เลยนะคะ คือโอเคมากใช้งานดีมากๆนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าอยากจะให้เป็นเป้อุ้มเด็กนะ ก็สามารถที่จะถอดตัวโฟมด้านในออกได้ด้วยนะคะ พอเอาออกปุ๊บก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนเป็นเป้อุ้มเด็กได้นะคะ ก็คือให้ลูกอยู่ด้านในนี้นะคะ ก็กลายเป็นเป้อุ้มเด็กแล้ว ถ้าอยากจะให้เป็นที่นั่งก็สามารถใส่โฟมเข้าไปก็จะเป็นเป้อุ้ม hip seat นะคะ นี่
คือแนะนำเลยนะ เพราะว่าเป็นเป้อุ้มเด็กที่นำเข้าจากเกาหลี แล้วก็ผ้าของเขาอะค่ะ เป็นผ้าที่บอกว่า เป็นผ้าแบบเดียวกับที่นักปีนเขาเขาใช้กันนะคะ เขาจะใช้ผ้าแบบเกรดพรีเมียมเลยเนาะ แล้วก็เนี่ยชอบตรงนี้แหละ เขาจะมีแบบตะข่ายระบายอากาศให้นะ สำหรับ outdoor แบบออกไปข้างนอกอย่างเงี้ยนะ ร้อนๆอย่างเงี้ยก็ต้องเปิดนิดนึงเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปตามห้างอย่างเงี้ย ตามห้างแอร์เย็นๆอย่างเงี้ย แล้วก็ปิดตรงนี้ได้นี่เป็นไงล่ะ เนี่ย ได้หลายแบบเลยเนาะ จะใส่แบบเป็นเป้อุ้มเด็ก เป็น hip seat หรือว่าเป้อุ้ม hip seat ก็ได้นะคะ อย่างอันเนี้ย น้องภูผาเขาชอบแบบนี้ไม่ร้องไม่งอแงเลย เขาจะรู้สึกอบอุ่นนะคะ ก็จะใช้งานได้หลายแบบเลยนะคะ แล้วอย่างหนึ่งนะคะ ดีไซน์ของเขาเนี่ย คือสีของเขาอะเป็นสีที่จะเป็น monotone เนาะ เรียกว่า monotone คุณแม่สามารถใช้ได้ แล้วก็คุณพ่อก็สามารถใช้ได้นะคะ คือถือว่าเป็นตัวช่วยหนึ่งนะ ที่ทำให้ผ่อนแรงมากๆเลย แล้วเขาก็ออกแบบตามหลักสรีระศาสตร์ด้วย ได้รับใบการันตีจากเกาหลีนะคะ ว่าออกแบบตามสรีระของเด็กจริงๆนะ เพราะว่าเขาจะเน้นในเรื่องของโครงสร้างของเด็กด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่เลือกเป้อุ้มเด็กที่ดีๆอย่างเงี้ย ก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของสะโพกเนาะ สะโพกหลุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ เพื่อเป็นการ safety ที่สุดเราก็ควรเลือกเป้อุ้มเด็กที่ได้รับใบ cer นะคะ แล้วก็คือได้มาตรฐานใบรับรองด้วยนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะได้ตัวช่วยดีๆนะคะ จะช่วยให้เราไม่ปวดพวกบ่าไหล่หลังด้วยนะคะ ออกแบบตามสรีระของคุณพ่อคุณแม่ด้วย แล้วก็ของลูกด้วย ลูกก็จะไม่มีปัญหาเรื่องสะโพกหลุดด้วยนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ตามช่องทางที่แม่แยมแปะไว้ท้ายคลิปเลยนะคะ EP นี้นะคะ เดี๋ยวแม่แยมขอตัวลาไปก่อนไปทานข้าวก่อนนะคะ ก็แม่แยมแนะนำสำหรับเป้อุ้มเด็กนะ แม่แยมแนะนำเป้อุ้มเด็ก Ecleve นำเข้าจากประเทศเกาหลีจ้า บ๊ายบาย